ให้ฝ้ายพูดถึงรางวัลที่ได้รับ
เยอะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะคะเป็นรางวัล Rising Star Couple of the Year นะคะ รางวัลนี้ก็จะขาดแฟนๆไม่ได้เลย ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่คอย support อยู่ข้างๆพวกเรา แล้วก็ทำให้พวกเราได้รางวัลนี้ จริงๆรางวัลนี้พวกเราก็จะมีไม่ได้เลยถ้าขาดแฟนๆ อันนี้ก็คือมอบให้กับแฟนๆทุกคนนะคะ
ร้อนไหมคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ทุ่มเทแล้วก็คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะคะ
อืม
ก็รักทุกคนมากๆเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างแบบว่าจากซีรีส์ได้รับแบบเสียงตอบรับที่ดีมาตั้งแต่แบบ อี พี แรกมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ก็มีมาถึงรางวัลที่เราได้รับด้วย
จริงๆขอบคุณพี่วันนะคะ ขอบคุณ Nine Star Studio ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีตัวตนขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณโยด้วยที่ทำให้ตัวละครมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ซีรีส์จะไม่หายไปเลยถ้าถ้าแฟนๆยังอยู่นะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทำให้รู้ว่าความรักที่ทุกคนมีให้พวกเรา มันไม่เคยหายไปไหนเลย มันมีแต่เพิ่มขึ้นขอบคุณมากๆค่ะ
อืมนี่เหรอคะ
ค่ะจริงๆก็คล้ายๆกันนะคะขอขอบคุณอ่าค่ายของหนูด้วยนะคะ ก็คือนายซาแล้วก็พี่วันนะคะ ที่ให้โอกาสอ่าเด็กตัวเล็กคนนี้นะคะ วันแรกที่เดินเข้าไป cast ยังจำได้อยู่เลยว่าตื่นเต้นมากๆจนถึงวันนี้แล้วพวกเราก็มีคนรักมีคนสนับสนุนมากขึ้น ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ บี แอล ที่เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะ
มันแบบว่ากระแสตอบรับดีขนาดนี้เราจะมีแบบผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามอีกไหมในปีหน้า
มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็มีนิวบี้นะคะค้นหานักแสดงหน้าใหม่ ตอนนี้ก็ปิดรับสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนโปรเจกต์ของพวกเราสองคนนะคะ ต้นปีหน้า คงได้ยินข่าวดีกันเร็วๆนี้แน่นอน ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอ
ให้แฟนแฟนคือสิ่งดีใช่ไหมพี่ฝ้าย
อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว
รอบนี้เราจะมาแบบผมหรือว่าหวานเลยเพราะคราวที่แล้วมันน้ำตามันนองมากเลยนะ
รอบที่แล้วขมใช่ไหม
มันเจ็บมากเลยนะ
อันนี้อาจจะขมหนักกว่าเดิมก็ได้นะ หรืออาจจะแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดพิเศษของชูรสไปเลย
อืม
ก็ต้องรอลุ้นกันดูค่ะรอลุ้น
มีได้อ่าน feedback มาบอกแฟนๆว่าอยากให้แบบเรื่องต่อไปของฝ้าย-โยโกะเป็นแบบไหน
มีค่ะ ก็มีอยากให้ฝ้ายเป็นแบบแนว comedy กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยด้วยแฟนๆเห็นชีวิตจริงของพวกเรา ก็เลยบอกว่ามีไปอ่านเห็นว่าอยากให้พวกเราเล่น comedy กัน จริงๆพวกเราเป็นนักแสดงที่ cool มาก แต่แฟนๆมองว่าพวกเราเป็นคนตลกเราก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าบางทีเวลาแบบ moment ที่เวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่ามันจะแบบมีจังหวะ comedy เลยได้จังหวะอะไรเลยที่เราได้รับ
จริงๆเราไม่รู้ว่าตอนไหนที่แฟนๆมองว่ามันตลกนะคะแต่ว่า
เราจริงจัง
เราจริงจังกันทุกครั้งนะคะ
จริงจังเหรอ
จริงจังนะ
จริงจังเหรอแบบโหมดไหนที่จริงที่เราคิดว่าเราจริงจังแต่ว่ามันเป็นตลก
ทุกตรงอย่างเช่นตอนนี้ก็จริงจัง
เราจริงจังตลอดเลยนะคะ
อันนี้น้องโยจริงจังจริง
เนี่ยเห็นไหมพี่พี่ยังตลกเลยอ่ะ
เออ
ถ้าหนูไม่จริงจังหนูจริงจังนะ
เออ
ใช่ไหม
เชื่อ
เห็นปะ เนี่ยเป็นต้นค่ะ
เออ แล้วหลายๆคนก็จะแซวเรื่องแบบความขี้หวงความแบบ spoil ความขี้หวงของน้องโยความ spoil น้องโยของพี่ฝ้ายอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ขี้ห่วงนะขอแก้ข่าวก่อน
อ่ะอ่ะไหนอ่ะให้หนูแก้ข่าวอันนี้หนูได้โอกาสแล้วเท่าไหร่คนบอกว่าหนูเป็นแบบพี่ฝ้ายพูดหรือสบตาหรืออะไรใครไม่ได้เลยหนูห่วงมาก
ได้ให้เขาอยากทำให้เลิกฟังดูสิ
จริง
จริงหนูหนูไม่ได้ว่า
แต่หนูไม่งอนใช่ไหมลูก
หนูไม่งอนค่ะ
อ่ะแล้วหนูต้องบอกเราแล้วว่าหนูไม่ได้เป็นเด็กขี้ห่วงหรอ
หนูไม่ได้เป็นเด็กขี้ห่วงนะคะ
อืมไม่ได้เป็นเด็กขี้หวงค่ะไม่ได้เป็นเด็กขี้หวง
อ่า
เฮ้ยจริงๆหนูจริงๆนะจริงๆแล้วหนูเป็นหนูหนูรู้สึกว่าถ้าพี่ฝ้ายแบบว่ามีเพื่อนๆหรือพี่สาวคนสวยที่แบบเขาสนิทด้วยอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าพี่ฝ้ายก็มีแบบพี่สาวคนสวยเป็นเพื่อนเยอะอยู่แล้วด้วย
เดี๋ยวพี่ฝ้ายแต่งตัวเซ็กซี่
แล้วถ้าเป็นแฟนมาจีบพี่ฝ้ายได้ไหมแบบมาเล่นจีบพี่ฝ้ายอยู่ได้ไหม
ก็ลองดูได้ค่ะได้ <laughs> เอาหมายถึง
ก็ลอง ดูน่ากลัวอยู่นะ
ไม่หมายถึงว่าก็ เขาก็มีคนชื่นชอบเยอะคนเข้าหาเขาเยอะอยู่แล้วก็เขาก็น่าจะชินอยู่ด้วย
เออแล้วถ้าเป็นแฟนขอมาต้องตาพี่ฝ้ายอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าคิดว่าต้องไหวก็ลองดู
เออ เอาพี่ฝ้ายยังไงดีคะ
ใช่ค่ะ
เออ
อย่างที่ตอบมาเลยค่ะ
เราไม่สู้หน่อยเหรอคะพี่ฝ้ายเราแบบ
ให้ ถามว่าอะไรนะคะ
เราไม่สู้น้องโยหน่อยเหรอ
ให้ไปสู้ว่าอะไรอ่ะ
แบบพี่ฝ้ายต้องสู้บ้าง
ไปก็สู้อยู่ตลอด
แต่มันสู้ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไป ก็นั่นแหละค่ะ
หันไปมองเลยคะสู้ไหวไหม
ก็ ค่ะไม่อยากมีปัญหา
ไม่อยากมีปัญหา ให้มันปองดองดีกว่าใช่ไหม
อ่าใช่เพราะว่า
เวลาเขา
คือโยไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นน้องสนิทกับคนยาก แล้วเวลาที่อยู่กับใครที่เป็นพี่พี่สาวคนสวย
เออ
พี่วานพี่ฝ้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สนิทด้วยก็ค่อนข้างที่จะแบบเอ๊ะใครเข้ามาใหม่ๆเพื่อนใหม่หรืออะไรเงี้ยก็อยากอยาก อยากใส่ใจอยากรู้ด้วย ใช่ค่ะ
อยากทำความรู้จัก
ใช
รู้จักทุกคนไหมคะรู้จัก
เฉยๆ
่
ทุกคนไหมต้องรู้จักทุกคนไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้จักค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พี่ฝ้ายไม่มีแล้วเนาะไม่ได้มีใครรู้จักใหม่
ไม่ไม่มี
ไม่มีแล้วคืออะไร
ๆเออใช่ใช่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วก็มีเพื่อนใหม่
ไม่ค่อยมีเพื่อนใหม่แล้วช่วงนี้ใช่
ไม่มีเพื่อนค่ะ พี่สนใจเป็นเพื่อนหนูไหม
add ได้ add ได้ add ไปได้อนุญาตนะคะ
เนี่ยมันจะมันจะหวานอยู่ละขมเลย
ทุกคนหนูไม่ได้ขี้หวงขนาดนั้นหมายถึงว่า
อ๋อไม่พี่หมายถึง
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้หวงหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยหนูหนูปกติดี
ไอพี่วางรางวัลก่อน
ได้อะ
เลย
โอเคค่ะ
พี่ไฟเครียดแล้วเกิดแต่
ไอ้ขี้หวงเหรอ
อ่ะ
ไม่เลยโยเป็นเด็กปกติค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วช่วงนี้ก็บอกมีแฟนต่างประเทศแบบว่าเยอะมากเดินทางกันตลอดเป็นยังไงบ้างได้ไปเจอแฟนๆแฟน
ค่ะ
จริงๆเราก็เพิ่งบินกลับมาจากประเทศจีนเลยแล้วก็รีบมาเลยค่ะเพราะว่าอยากมากันมาก
ใช่
ใช่เอาจริงๆพอมาถึงมันลืมความเหนื่อยมันลืมความความล้าไปเลยพอเวลาได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟนๆได้เห็นการรอคอยของแฟนๆมันทำให้พวกเราแบบ มีมีพลังขึ้นมานะคะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังอยู่รอนะคะ ไปแอบไปเห็นที่แฟนๆเขียน ในโพสต์ว่า มาลุ้นฝ้ายรับฝ้ายโยโกะรับรางวัลไหมไม่ใช่ลุ้นว่าฝ้ายกับโยโกะจะมาทันไหม
ๆจะมาทันไหม
เออแต่ก็มาทาน
ก็เอ็นดูแฟนๆอยู่นะคะ
เออเรียกได้ว่าเราก็ติดตามอ่านแฟนตลอด
ใช่ค่ะ
อย่างล่าสุดนี้ก็เพิ่งมีแบบแฟนชายที่ไทยไปเป็นยังไงบ้าง
ก็
สนุกมาก
ใช่ค่ะเต็มไปด้วยความสุข มากๆเลยไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะขอบคุณความรัก ขอบคุณทุกการ support เลยขอบคุณทุกๆคนที่ ที่ชื่นชอบในผลงานของพวกเราขอบคุณทุกการมีอยู่ของทุกๆคนขอบคุณมากๆถ้าไม่มีแฟนๆก็ วันนี้ฝ้ายโยก็คงจะไม่ได้รางวัลนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะพวกเราก็จะตั้งใจรักแฟนๆให้ดีที่สุดเช่นกัน
คุณได้อ่านที่เป็นแฟนคอมเมนต์ไหมนี่เราไม่ได้มางาน fansign นะเรามาดูเขารักกัน
ก็ใช่จริงๆทุกคนในงานรักกันค่ะพวกเราทุกคนรักกัน
คุณพี่ฝ้ายขอสักหนึ่งอย่างเลยนะอะไรนะเขาบอกว่าไม่ได้มา fansign แต่มาดูเขารักกัน
ก็รักอยู่แล้วรักอยู่แล้วพวกเรารักกันเด็กเก้าดาวรักกันจะตาย
ทำไมเวลามัน fansign มือมันต้องคล้องอย่างนี้
หนาวค่ะน้องหนาว
หนูหนูน้องน้องชายยังไงนะเวลาน้อง fansign
น้องเพิ่งหายไข้มาหายป่วย
อย่างนี้
เออแล้วน้อง
เนี่ยเห็นไหมมือเย็นเจี๊ยบไม่ต้องคอยจับไว้เพราะว่า
อ่า
พอดีมันหนาวอะ
อ๋อ โอเค อันสุดท้ายให้ฝากถึงแฟนๆหน่อย
เนี่ยชอบทำให้หนูดูเป็นตลก
ไม
หนูพ่ยายามจะแบบอู
ไม่คือวันนี้หนูชุดแบบสุดสวย
้ เซ็กซี่
เออ
มาก
เออพี่ฝ้ายเห็นยังน้องโย
ไม่มันมันนี่นี่มันโปเดี๋ยวมันโป
เนี่ยพี่ฝ้ายเอาแค่ขี้หัวเหมือนกัน
พี่ฝ้ายชอบมองพี่ฝ้ายชอบมองอยู่แล้วค่ะเวลาแบบใครเดินผ่านก็มองได้ตลอด
ไม่ไม่
มองคนอื่น
ใช่เขามองทุกคนแหละนี่เอามั่ง
นี่
แม่
ก็มองมันก็น่ารักดี
ลองถามพี่ฝ้ายดิ ลองถามพี่ฝ้ายดูวันนี้หนูเซ็กซี่ไหม
อันนี้หนู
ใช่ค่ะใช่ใช่
หนูถามอยู่ตลอด เป็นคำถามประจำด้อมเรา
เออ
ว่าทุกคนคะวันนี้น้องลูกโยเซ็กซี่ไหมคะ
เซ็กซี่ไหมคะพี่ฝ้าย
เดี๋ยวจะหาว่าไฟห่วงมาอะไรคือน้องอะขี้หนาว
เออ
แค่นั้นเองค่ะ
เราเซ็กซี่ไหมคะพี่ฝ้าย
โอ้ยไฟดูพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเขาเขาถามว่าเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่ค่ะ เซ็กซี่ค่ะเซ็กซี่
สวยค่ะวันนี้พี่ฝ้ายสวย
สวยเขาสวยตลอดอยู่แล้ว
อ่า โอเคให้พี่ฝ้ายฝากหน่อยฝากหน่อยนะ ไม่ตลกพี่ฝ้ายคือ
จริงๆฝ้ายได้รับบีฟมาว่าวันนี้ฝ้าย คูนะ
แบบคูเลยมงลงเหรอพี่ว่ามงลงเลย
ใช่แบบดูเข้มดูแบบโอ้โหขมเลย
อุ้ยพี่เริ่มถามอีกหนึ่งคำถามตอนนี้พี่ฝ้ายแยกออกหรือยังว่า
ไม่ได้เลย
ลามัทฉะลาเต้กับมัทฉะมัทฉะแยกออก
อุ้ยวันต่อมาซื้อมาถูกเลยค่ะ
อ่าแต่ว่าถูก
ใช
หลังจาก
่
แล้ว
สัมภาษณ์วันนั้น
อ๋อโอเคสบายใจไปคะโย
สบายใจ
เราน่าซื้อถูกให้เก่ง
พี่บอกให้พี่ไอไปซื้อให้ พี่เป็นคนพูดไปเลย แต่ว่าพี่ไอเป็นคนซื้อมาไง
พี่ฝ้ายเก่งมาก เข้ามาตรงนี้ไหม
ขอบคุณค่ะ
พี่ฝ้ายเก่งมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
เอาขอบคุณ ฝากกันเลยค่ะฝากแฟนๆของคุณแฟนๆสักทีหนึ่ง
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ รางวัลนี้มอบให้ทุกคนค่ะ
ก็ขอบคุณที่ทุกคนคอยติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็หนูไม่ได้ขี้หวงนะคะ
เออ
แล้วก็พวกเราไม่ได้ตลกนะคะ จริงจัง
จริงจัง
หนูไม่ได้เป็นคนที่หมดเด็กเซ็กซี่ค่ะ
หนูเป็นเด็กเซ็กซี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โห
เป็นคนสวย
ใช่ไหม
พี่ฝ้ายเป็นคนสวย
โอเคค่ะ
เก่งมาก มตสอง มตสอง